วัคซีนสำหรับผู้ใหญ่พัฒนาจากความสำคัญของการดูแลตัวเอง วัคซีนสำหรับผู้ใหญ่คือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิดพ่นจมูก Live Attenuated Influenza Vaccine LAIV ที่พัฒนาเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกหรือกลัวการฉีดวัคซีน โดยวัคซีนชนิดนี้จะพ่นเข้าไปทางโพรงจมูกและกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยไม่ต้องใช้เข็มฉีดยา FluMist ที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบไม่ใช้เข็ม วัคซีนชนิดพ่นจมูกนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 15-49 ปีที่มีสุขภาพแข็งแรง ผู้ใหญ่ที่ต้องการวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบไม่ใช้เข็ม วัคซีนสำหรับผู้ใหญ่จำนวน 1 โดสสำหรับผู้ใหญ่อายุมากกว่า 15 ปีขึ้นไป ราคา 1,490 ค่าแพทย์และค่าบริการรวมถึง เงื่อนไขการเข้ารับบริการ 1. โปรแกรมวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่รวมค่าแพทย์และค่าบริการ 2. กรณีพบความผิดปกติจำเป็นต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาเพิ่มเติมคิดอัตราค่าบริการส่วนเพิ่มตามจริง 3. กรุณาโทรนัดหมายก่อนเข้ารับบริการทุกครั้งที่ศูนย์ตรวจสุขภาพต่อ 5129 4. ศูนย์ตรวจสุขภาพเปิดบริการทุกวันเวลา 7 ถึง 16 นาฬิกา 5. ระยะเวลาส่งเสริมการขาย วันนี้ 31 ธันวาคม 2568 6. ระยะเวลาเข้ารับบริการ วันนี้ 31 มกราคม 2569 7. โปรแกรมวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่เป็นโปรแกรมเหมาจ่ายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดสินค้าหรือบริการอื่นได้ในทุกกรณี 8. เงื่อนไขเป็นไปตามที่โรงพยาบาลกำหนด สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเปาโลเกษตร โทร 02-150-0900 ต่อ 5129 Facebook โรงพยาบาลเปาโลเกษตร https://web.facebook.com/paolokaset Line Official Account Paulo Hospital KZ https://page.line.me/gba7555u?open QR model เท่ากับ true Line ID bolokz https://page.line.me/gba7555u?open QR model เท่ากับ true.